สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันในเรื่องของนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับมาดูหัวข้อแผนกกไก่ กำหนดการปฏิบัติต่างๆในการรับสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือประจำปีการศึกษาสองห้าหกสี่นะครับ การรับสมัครของนักเรียนจ่าทหารเรือก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามเวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เวลา ยี่สิบสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ผู้สมัครก็ศึกษาขั้นตอนให้ละเอียดนะครับปฏิบัติตามขั้นตอนที่แนะนำให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปการแนบหลักฐานนะครับเพื่อขอรับคะแนนเพิ่มและหลักฐาน รับรองความสามารถทางกีฬานะครับก็ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะครับ ก็เริ่มเปิดรับสมัครนักเรียนก็สามารถอัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ หลักฐานเพื่อขอรับ คะแนนเพิ่ม ตัวอย่างการบันทึกข้อมูล การสมัครบุคคลเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือประจำปีการศึกษาสองห้าหกสี่นะครับ ต่อไปการเลือกพรรคเหล่านะครับการเลือกพรรคเหล่า นักเรียนศึกษารายละเอียดพรรคเหล่านะครับ แล้วทำการเลือกตัวอักษรภาษาอังกฤษทีละพรรคเหล่าตามลำดับความประสงค์จากมากที่สุดไปหาน้อยนะครับนักเรียนสนใจที่อยากจะเรียนในพรรคเหล่าใดนักเรียนก็ติ๊กเป็นอันดับหนึ่งนะครับสนใจมากอันดับหนึ่งรองลงมาอันดับสองอันดับสามนะครับจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด นักเรียนต้องเลือกให้เสร็จสิ้นก่อนพิมพ์บัตร ประจำตัวสอบนะครับภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนักเรียนสามารถแก้ไขได้จนถึงวันที่สิบเก้ามีนาสองห้าหกสี่นะครับ เมื่อเลือกพรรคเหล่าไปแล้วก็ เลือกให้เสร็จสิ้นนะครับก่อนพิมพ์บัตรวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์และให้แก้ไขได้จนถึงวันที่สิบเก้ามีนาสองห้าหกสี่ นะครับ ต่อไปช่องทางการชำระเงินนะครับช่องทางการชำระเงินเรียนสามารถชำระเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสตามที่ใบแจ้งการชำระ ผู้สมัครก็เสีย การชำระเงินสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทค่าธรรมเนียมธนาคารหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส ชำระภายในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เท่านั้นนะครับภายในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เท่านั้น ต่อไปพิมพ์บัตรประจำตัวสอบนะครับพิมพ์บัตรประจำตัวสอบ ผู้สมัครดำเนินการพิมพ์บัตรประจำตัวสอบเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเข้าสอบนะครับได้ในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไปนะครับเวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ วันที่ยี่สิบสองนักเรียนก็พิมพ์บัตรประจำตัวสอบ ดูหัวข้อต่อไปนะครับ สอบรอบแรกนะครับรอบแรกเป็นการสอบภาควิชาการนะครับภาควิชาการ นักเรียนต้องลงทะเบียนยืนยันบุคคลนะครับ ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรประจำประจำตัวสอบเพื่อใช้เป็นการหลักเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเข้าสอบนะครับเข้าสอบ นักเรียนต้องมาถึงสนามศูนย์หกสามศูนย์นะครับ ก่อนศูนย์หกสามศูนย์นะครับถึง สิบสองศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นการลงทะเบียนยืนยันตัวบุคคลนะครับยืนยันตัวบุคคล วันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับสอบรอบแรก สอบภาควิชาการจะใช้เวลาสอบเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ น จนถึง สิบหกศูนย์ศูนย์ น เป็นการสอบภาควิชาการนะครับ ดูรายการต่อไปนะครับในหน้าที่สิบหนึ่งเป็นการ ทดสอบ ความสามารถทางกีฬานะครับความทดสอบความสามารถทางกีฬาในวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ นักเรียนเฉพาะผู้ที่สมัครที่ยื่น หลักฐานรับรองความสามารถทางกีฬาตามประเภทที่กำหนดนะครับตามประเภทที่กำหนด สถานที่ที่นักเรียนจะต้องไปก็คือโรงเรียนนายเรืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกาศผลนะครับ สอบรอบแรกของนักเรียนจ่าทหารเรือ ภายในวันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับวันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกสี่ ก็ประกาศ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถตรวจสอบ ทาง ข้อที่หนึ่งก็ประกาศผลทางกรมยุทธศึกษาทหารเรือทางที่สองก็ทางอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ข้อที่สามก็สอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ในวันเวลาราชการ ต่อไปก็สอบรอบสองนะครับสอบรอบสอง ในวันที่สิบหกถึงสิบเก้านะครับสิบหกถึงสิบเก้า จะเริ่มสอบกัน ก็ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยนักเรียนต้องไปก่อนแล้วนะครับก่อนถึงเวลาศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยเพื่อยืนยันตัวบุคคลสนามสอบรอบสองนู่นเลยครับสัตหีบโรงเรียนชุมพลทหารเรืออำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ผู้ที่ผ่านรอบแรกมาแล้วจะต้องไปสอบรอบสองนะครับผู้ที่สอบรอบสองต้องมายืนยันตัว บุคคลตามชุดและวันเวลาที่กำหนด ก็จะมีตรวจสุขภาพนะ ตามชุดสอบ อย่าลืมผู้สอบต้องชำระเงินค่าตรวจสุขภาพนะครับท่านละแปดร้อยบาทแปดร้อยบาทนะครับ ก็มีเวลา สิบสี่ศูนย์ศูนย์ จะทดสอบสุขภาพจิตตามชุดสอบนะครับตามชุดสอบ ผู้ทดสอบสุขภาพจิตต้องเตรียมยางลบและดินสอ สองบี มาสอบนะครับ จะมีสอบ พละนะครับวันที่สิบหกมีนาจนถึงสิบเก้ามีนานะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่วันนี้ เราต้องดูว่าเราอยู่ในชุดสอบที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาให้ตรงวันที่เขากำหนดนะครับ เราต้องเตรียมเงินมาจ่ายเพื่อชำระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสระว่ายน้ำและสนามกีฬาเป็นเงินสองร้อยบาทนะครับเตรียมชุดกีฬารองเท้าผ้าใบและกางเกงว่ายน้ำมาสอบพละศึกษากันให้เรียบร้อยนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ ก็ประกาศผลรอบสองก็คือประกาศ ตัวจริงแล้วนะครับภายในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกสี่นะครับสถานที่ก็กรมยุทธศึกษาทหารเรือ อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับก็ตรวจสอบดูผลได้ที่ อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตแล้วก็สอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่กำหนดไว้นะครับในวันเวลาราชการ หัวข้อต่อไปก็วันรายงานตัวครับยี่สิบเก้ามีนาคมจนถึงวันที่สองเมษายน ยี่สิบเก้ามีนาคมสองห้าหกสี่จนถึงวันที่สองเมษายนสองห้าหกสี่เวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สถานที่กรมยุทธศึกษาทหารเรืออำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับหรือที่รู้จักกันในพุทธมณฑลสายสี่นะครับสายสี่นะสายสี่น่าจะเข้าใจง่ายนะครับ ชำระเงินนะครับชำระเงินพิมพ์ลายนิ้วมือก็สี่ร้อยบาทนะครับ ส่วนการเรียกสำรองจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับอีกครั้งภายหลังนะครับในภายหลัง วันที่ห้านะครับจะเรียกตัวสำรองนะวันที่ห้าจะเรียกตัวสำรองก็ที่เดิมครับกรมยุทธศาสตร์ทหารเรือ สายสี่นครปฐม ตัวสำรองลำดับที่หนึ่งถึงร้อยที่ไม่มารายงานตัวในวันเวลาที่กำหนดจะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีนะครับสละสิทธิ์ทันที คือใครไม่ไปก็คือสละสิทธิ์นะครับ วันที่แปดเมษายนจะทำการทำสัญญาตัวสำรองนะครับทำสัญญาตัวสำรองที่เดิมเหมือนเดิมเลยครับกรมยุทธศึกษาทหารเรือนครปฐม ค่าตรวจสอบประวัติก็สี่ร้อยบาท ต่อไปก็ส่งตัวเข้ารับการศึกษานะครับนักเรียนก็จะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในวันที่หนึ่ง สองห้าหกสี่เวลา ศูนย์แปดศูนย์ โรงเรียนชุมพลทหารเรือนะครับสัตหีบ ก็ให้นักเรียนไปรายงานตัว ภายในเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองผู้ที่สอบผ่านเข้าไปเรียนจ่าทหารเรือทุกคนต้องยืนยันบุคคลอีกครั้งตัวบุคคลอีกครั้งในวันเวลาที่กำหนดก็คือ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ข้อที่สามผู้ที่ไม่มาเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือในวันเวลาที่กำหนดก็คือสละสิทธิ์ทันทีนะครับสละสิทธิ์ทันที ก็ตามผนวกกครับ ตามนี้เลยนะครับ วันเวลาต่างๆ ก็ให้ผู้สมัคร สอบทุกท่านนะครับ จงโชคดีติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ โชคดีมีชัย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ